สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน หลังจากหิมะตกแล้วก็หิมะไปนะคะ ป้าก็อยากจะขึ้นเขาเลย เสร็จแล้วเมื่อเช้าเนี่ยอากาศมืดมากเลยตอนนี้สว่างหน่อยแล้วค่ะ อากาศตอนนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ป้าก็ไม่มีที่ไปเนาะ ขาป้าก็เดี้ยงอยู่แต่ว่าป้าก็พยายามจะขึ้นไปหลังบ้านเรานี่แหละค่ะ ถึงมันจะสูงหน่อยแต่ว่าไม่ต้องลำบากใครขับรถไปส่ง ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอป่าเห็ดกันเลยค่ะ ป้าก็จะพยายามระวังตัวนิดนึง เพราะว่าตอนนี้มันค่อนข้างจะลื่นนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปป่าเห็ดกันเลยค่ะ ตอนนี้ป่าชุ่มชื่นมากเลยนะคะ ฝนตกต่อเนื่องน้ำน้ำเขาก็จะไหลมาเป็นทางอย่างนี้แล้วค่ะ แต่เราก็เข้าทางนี้แหละ โอ้โหมืดตื้อเลย ป่าของเราอันนี้นะคะ อันนี้คือป่าเห็ดขาลายป้า แล้วมันมีเห็ดลายเอ่อเห็ดดำอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีไหมเอ่ยค่ะเพื่อนๆเห็ดดำนะเก็บกันเลยค่ะโอ้ยป้าต้องค่อยๆย่อลงมานะคะเนี่ยป้าก็เถาะถ้าช้อนดอกมันก็ไม่ได้อะไรนะเพื่อนๆจ๋า เอฟ ซี ก็อยากให้ป้าช้อนดอกป้าก็ทำได้แค่นี้แหละ ป้าก็ใช้ยังไงอะป้าแค่คุกเข่าไปเลยนี่ค่ะช้อนดอกป้าไม่ถนัดเด้อโอ้ยเขาก็ยังไม่เห็นจะโตเท่าไหร่เลยเนาะ ดูสิคะเพื่อนๆจ๋าผ้าช้อนยังไงอะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเอา ถ้าเป็นเห็ดเหลืองมันก็จะช้อนแล้วก็ดึงขึ้นมาได้อยู่นะคะ แต่เห็ดเห็ดดำเนี่ยมันมันไม่น่าจะได้นะงี้เหรอ เนี่ยขามันก็หักมันก็ได้แต่ดอกมาเด้อ ป้าไม่ถนัดนะคะโอ้ ป้าก็อยากทำตามใจ เอฟ ซี ทุกคนนั่นแหละค่ะ ทำยังไงได้อะ ป้าก็อยากทำตามใจทุกคน แต่สีเขาก็สวยอยู่นะคะป่า ป่าหลังบ้านป้าเนี่ย ไปค่ะตรงนู้นกัน น้องตีเมื่อกี้โทรหาน้องตี จะชวนน้องตีน้องตีบอกป้าฝนมันตก นี่ค่ะ เออมันก็ขึ้นป่าปลายแต่สีมันสวยโอ้ยเต็มเลยนู่นน่ะนู่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ อ่ะฝนจะตกนะคะ โอ้โหขาเนาะ โอ้ย หลายวันคิดถึงป่ามากเลยอะ ตอนหิมะมานึกว่าไม่ได้ขึ้นแล้วเขาอะ แต่อันที่ป้ามีดตัดนั่นก็คือคลิปที่เราเอาเก็บมาแล้วก็มาลงไว้ นะคะไม่ได้อันอันใหม่นี่ยังไม่ได้ใช้มีดตัดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า พยายามพยายามไม่ใช้มีดตัดแล้วล่ะเพราะว่า แต่ถ้าป้ามาเก็บออเดอร์นะคะ ถ้าเอาความเร็วป้าต้องขอ ทำตามใจป้านะคะ ตอนนี้ก็โอเคอยู่ก็ทำตามใจ เอฟ ซี นะคะ ก็ ก็จะไม่ตัดแต่ว่าสอดนี่มันคงจะยากค่ะเพื่อนๆจ๋า ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เนี่ย เห็ดเขายังไม่เสียหายเลยอะหิมะตกอะนะคะ มีแต่ตรงโน้นเนี่ยเห็ดเหลืองก็มีนะคะนี่ เห็ดเหลืองก็ยังได้อยู่มั้งเดี๋ยวลองดูกันนะคะ โอ้โหมันจะหลุดหลุดแล้ว ก็ถอนหลายแบบแล้วค่ะ อันไหนมีโอกาสช้อนก็จะช้อนอันไหนมีโอกาส อย่างเงี้ยช้อนเนี่ยว่าก็ได้อย่างนี้นะถ้าช้อนนะ เนี่ยอย่างนี้ดีที่สุดแล้วค่ะ แต่ใช่อย่างเงี้ยอย่างนี้เหรอ เอาไงเอางี้เหรอเอางี้เอาเอา เอางี้ได้ก็เอาแต่ดินมันจะติดมาเยอะเนี่ยเนี่ยอยากให้มาเก็บด้วยกันจริงๆเลย เนี่ย จะได้เอาตามถนัดตามต้องการกัน เนี่ย พอป้าใช้ใช้ช้อนขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็หัวมันจะหลุดไง เออแต่เจอเห็ดเหลืองนี่ช้อนให้ดูอยู่ นี่เห็ดเหลืองช้อนให้ดูได้อยู่ค่ะนี่ ได้อยู่เห็ดเหลืองเออยังได้อยู่เนาะ อือหือขาเขาใหญ่ดีจังเลยนี่ข้างทางนะคะเนี่ย สกปรก เนี่ยเวลาเอา มือช้อนลงไปแล้วมันหลุดค่ะ พยายามแล้วนะคะ โอ้ขายาวดีจัง นี่เห็ดอะไรคะเนี่ย นู่นนะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นมาข้างบนนู่นแล้วค่ะ ถ้ากะเห็ดอะไรขึ้นตะลุมตุมตาม ขึ้นตรงนี้นะคะอู้ตรงนู้นมีขยุมเลยมีขยุมเลย ไปกัน คงจะเห็ดดำแล้วค่ะ อึ๊บโอ้ย เสียวเหมือนกันนะเนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆแล้วก็เก็บ โอ้โห หัวมันเปื่อยนะ อันนี้ก็ เหมือนเขาจะโรยโรยไปบ้างแล้วนะเนี่ย ดอกมันเล็กอะนะมันนิ่มอะนะ อันนี้มันเละๆแล้วล่ะ เพื่อนเราไม่เอาเขาดีกว่า อ้าวฝนตกซะอีกละ ไม่ ฝนตกก็ทำคลิปไม่ดีอะสิอย่างเงี้ย นอกจากครึ้มแล้วยังฝนจะตกอีกเหรอ มันลื่นเลยนะคะเพื่อนๆดู นู่นอะทางป้าจะขึ้นไปชันอย่างนู้นเลยค่ะ แต่ตรงนู้นไม่ได้เห็ดอะไรนะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเราต้องปีนเข้าไปตรงนี้นะคะสวนน้ำตกนี่เข้าไปเลย หลังจากเราปีนหน้าผาขึ้นมาแล้วนะคะ นู่นเดี๋ยวเราไปมุมนู้นกันนะคะ เห็ดนี้ ป่านนี้ขาค่อนข้างเล็กนะคะ แต่นี้เห็ดอะไรเอ่ย จักเห็ดอะไรนั่นอะ มันคงเสียแล้วค่ะ เห็ดดำนี่เวลาเขาโดนหิมะแล้วหิมะไปเขาก็ยังไม่ยังไม่เป็นไรนะคะ คราวก่อนที่ป้าไปไทยอ่ะ คราวก่อนนู้นนะคะไม่เอ้ยเออคราวที่แล้วไม่ใช่คราวก่อนคราวที่แล้วเนี่ยป้าไปไทยอ่ะป้าเอาเห็ดไปทีนี้คุณเบญจา อยากจะกินเห็ดมากอยากจะชิมเห็ด ป้าขอที่อยู่ไปก็ไม่ตอบมา ป้าก็เลยไม่ได้ส่งเห็ดไปให้ ป้าขอที่อยู่ไปสองรอบ สงสัยคุณเบญจานี่จะไม่ได้อ่านเลย ไม่ได้อ่านไม่ได้อ่าน ไม่ได้อ่านเมสเสจป้า ป้าขอที่อยู่แล้วขอที่อยู่อีกก็ไม่ส่งมาให้ป้า ก็เลยไม่ได้กินเห็ดกันเลย ข้าวเห็ดหนังไก่ โอ้ เกิดแกงมาซะละ นี่อันนี้น่าจะได้นะคะ โอ้ยังได้อยู่ค่ะ โอ้ขาสวยด้วย คาดว่าจะไม่มีหนอน นี่ค่ะดู ก็มีสูงไปนู่นนะคะ แม้เห็ดป่านี้เปาะจัง โอ้แถวนี้ก็มีเยอะค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นทางไปเลย อันนี้ทางเป็นทางค่ะ แต่ดอกเขาไม่ค่อยยาว แต่ก็ยังสวยอยู่ค่ะ สังขารไม่ให้แต่ใจสั่งมาค่ะ อยากมาตั้งหลายวันละ เวลาเราอยู่ที่บ้านก็จดจดจ้องจ้องนะคะ แต่ตอนนี้ฝนก็ตกค่ะ ดีนะป้าเอาสกอตเทปปิดรูโทรศัพท์ป้า ปิดรูชาร์จแบตปิดรูปิดเปิดไว้ ไม่งั้นน้ำมันซึมเข้าไปแล้วมันจะ มันจะไม่ให้ป้าทำอะไรเลยโทรศัพท์ป้า ถ้ามันชื้นอ่ะมันก็จะเตือนอยู่นั่นแหละ นี่เราไม่เอานะคะ แม่เมื่อกี้นี้ ไม่ได้กดแล้วก็ไปแหงนโทรศัพท์ เงยดูฟ้าแหงนดูฟ้านู่นนะคะ โอ้ขางาม แม่ป้าก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ก็มีอยู่ท่านหนึ่งอยู่พิษณุโลกไม่รู้ว่าอยู่อำเภออะไรคะ แล้วคอมเมนต์บอกป้าหน่อยนะว่าอยู่อำเภออะไร ป้าอยู่อำเภอวังทองบ้านกกไม้แดงนะคะ ก็แนะนำตัวหน่อยว่า อยู่อำเภออะไรอยาก อยากรู้ว่าอยู่อำเภออะไรป้าจะได้อ๋ออยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย ป้าก็ลองเข้าไปดูคลิปอื่นเขาเหมือนกันว่าเขาเก็บกันแบบไหน ถูกใจ เอฟ ซี กัน ป้าก็ไปดูคนอื่นเขาเหมือนกันนะคะว่าไม่ได้ดูแต่ว่าจะให้เก็บเหมือนกันทุกคนมันก็ คนเรามันถนัดไม่เหมือนกันนะเนาะป้าก็ยอมรับ นี่ดอกเขาเล็กเกินป้าก็ไม่เก็บนะคะเนี่ย เนี่ยดอกเขาถอนมาแล้วมันเปื่อย ป้าก็พยายาม เก็บให้มัน ไม่แตกหักแล้วกันเอางี้ดีกว่า ไม่แตกหักน้อยที่สุดเอา ว่าไม่แตกหักเลยก็ไม่ได้ อ่าแป๊บเดียวก็จะเต็มตะกร้าอีกแล้ว